กระผมชมรบคำภิรมย์ชื่อเดิมชมมาเปลี่ยนภายหลัง ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแกแกศึกษาวิทยา เป็นผู้ประนีประนอมประจำสำนักงานศาลยุติธรรม เป็นผู้ไกล่เกลี่ยประจำสำนักงานศาลยุติธรรม รองประธานคณะกรรมการสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุ แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอรัตนบุรี ประธานกรรมการมูลนิธิการศึกษาพระปริยัติธรรม วัดกลางรัตนบุรี ประธานคณะกรรมการวัดกลางรัตนบุรี และงานอื่นๆ เช่นพิธีกรในงานมงคลและอวมงคล อายุปัจจุบัน แปดสิบ ปี พระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นพระผู้สวด ไปสวดนาคที่วัดแจ้งบ้านแก่ ภาคกลางคืนซึ่งท่านก็ จำวัดที่วัดแจ้งบ้านแก่ด้วย มีมหรสพสมโภช นาค ซึ่งผมได้แสดงลิเกร่วมกับคณะ สมานมิตรบันเทิงจิต แสดงเป็น ลูกของพระเอกและนางเอกเพราะตัวยังเล็กพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็ กลับวัดกลางพอมาถึงหน้าบ้านท่านก็เรียกคุณพ่อของผม ว่าให้พาผมไป วัดกลางรัตนบุรีในวันพรุ่งนี้จะบวชเณรให้ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้จะคิดยังไงพ่อก็ถามว่าจะบวชไหม ก็บอกกับพ่อว่าแล้วแต่พ่อเห็นสมควร ความจริงก็อยากบวชนะเพราะไม่ได้ศึกษาต่อ หลวงพ่อก็พาไปยังวัดเหนือ เพื่อทำการบรรพชาเป็นสามเณร ซึ่งมีเจ้าอธิการคัมภีโร เป็นพระอุปัชฌาย์ เป็นศิษย์ ของหลวงปู่พระรัตนุภาพวิมลมาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้น มา พระคุณหลวงปู่ได้ส่งตัวผมไปยังสำนักเก่าของท่านคือวัดมูลี อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ในต้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ผลการสอบปรากฏว่าได้เป็นปริญญาธรรมสามประโยค สมเจตนารมณ์ของเจ้าของและก็หลวงพ่อ หลวงปู่พระรัตนุภาพวิมลผู้ส่งไป ซึ่งท่านภูมิใจมาก สำหรับผมเองก็ตื่นเต้น เกิดมาทั้งทีเป็นลูกชาวนาได้เป็นมหาปลื้มใจมาก พอ สองพันห้าร้อยเจ็ด สอบปริญญาธรรมสามประโยคได้ก็เป็นมหาแล้ว พระเดชพระคุณก็ มีความประสงค์ใจขึ้นมาทำงานร่วม เป็นเลขานุการเจ้าคณะอำเภอรัตนบุรี ท่านก็ไปถามสอบถามหรือขอจากพระเดชพระคุณพระราชปรีชามุนี อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีและอดีตเจ้าอาวาส วัดมูลีในขณะนั้น ท่านก็ขัดข้องอยู่แต่ในที่สุดก็ต้องยอมตามลูกศิษย์ของท่าน คือให้ผมมาอยู่ที่วัดกลางรัตนบุรี ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นต้นมา หลวงพ่อก็ปรารภว่า ควรจะเปิดสำนักเรียน บาลีได้แล้ว ซึ่งผมก็เพิ่งเป็นมหาใหม่ๆยังไม่มีความช่ำชองอะไรมากมาย การสอน เนื่องจากเราไม่มี ประสบการณ์ในการสอน ก็ถือวิธีการหรือหลักการสอนตามแบบที่ครูบาอาจารย์ ที่วัดโมลีได้พร่ำสอนมา ความตั้งใจบรรลุผลซึ่งสร้างความพอใจดีใจให้แก่ตัวเองแม้แต่พระเดชพระคุณหลวงปู่ก็ปลื้มใจมาก เพราะอะไร เพราะวัดกลางรัตนบุรีในปี สองพันห้าร้อยเก้า ซึ่งตั้งมาแล้ว สาม ปี สอบประโยคปทสามได้เป็นอันดับแรก แสดงว่าการตั้งไข่ของผมกับหลวงพ่อประสบผลสำเร็จตั้งไข่ได้ ก็เลยมีมานะพยายามอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ ปรากฏว่าในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีนักเรียนสอบประโยคหนึ่งสองได้ ยี่สิบ รูป ภูมิใจมากครับ หลวงพ่อก็ดีใจ พากัน ปราบปลื้มปิติเป็นอันมากว่าไข่ของเรานี่คงจะตั้งได้มาตรฐาน เมื่อสอบ เปรียญธรรมเจ็ดประโยคตก ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง เพราะตั้งแต่เปรียญธรรมสามประโยคถึงเปรียญธรรมหกประโยคนั้นสอบได้มาติดต่อกันโดยลำดับ ก็เลยมาคิดว่า ตัวเองคงจะอยู่ในเพศบรรพชิต ต่อไปคงจะไม่มีความมั่นคง หรือคงจะอยู่ไม่ได้ เพราะอายุก็เริ่มเข้า ยี่สิบแปด ปีแล้ว จึงมาพิจารณาว่า ควรจะตัดสินใจลาสิกขาบท จึงได้สอบวิชาชุดครู ประกาศนียบัตรพิเศษการศึกษาปกสได้ จึงได้กราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงปู่ขออนุญาตลาสิกขาบท ซึ่งท่านก็อนุญาต ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า แล้วมาสอบบรรจุเป็นข้าราชการครู สอบได้ ทำการบรรจุเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ตำแหน่งครูจัตวาในขณะนั้น พอรับราชการครู ได้บรรจุไปที่โรงเรียนบ้านหนองเหล็ก ตำบลหนองบัวทอง ซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนปทุมมาศวิทยา ในขณะที่สอนอยู่นั้น อาชีพประจำของ ผมก็คือทำนา ว่างก็มาเยี่ยมเยียนวัดกลางรัตนบุรี ซึ่งผม ผูกพันมามากกับเรื่องศาสนา เพราะคิดเสมอว่า เราได้ดิบได้ดีเรามีความรู้ความเข้าใจมีชื่อมีเสียง โดยอาศัยพระพุทธศาสนาเป็นตัวนำ จึงไม่ได้ละทิ้งมารับใช้พระเดชพระคุณ อยู่ตลอดมิลืมเลือน ในพระคุณของวัดกลางและพระพุทธศาสนาจึงมาร่วมพิธีมาร่วมงานเป็นโฆษกบ้าง ทำหน้าที่ธุรการถวายพระเดชพระคุณบ้างจัดงานอย่างอื่นตามที่พระเดชพระคุณหลวงปู่สั่ง โดยไม่ให้เสียงานราชการ เมื่อรับราชการมาแล้วได้สองปี สอบเลื่อนชั้นได้เป็น พิเศษมัธยมหรือประโยค พิเศษมัธยมพม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นครูใหญ่โรงเรียนบ้านแต้อยู่สองปีก็ได้พัฒนาโรงเรียนตามศักยภาพตามสมควร ขอสมัครมาเป็นผู้บริหารโรงเรียนบ้านทับใหญ่ประชารัฐพัฒนา ก็ทำปริมาณงานขอตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ ก็ได้บรรจุเป็นตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ ระดับหก พอปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ผู้บังคับบัญชาขอร้องให้ย้ายไปดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านธาตุ พอไปอยู่โรงเรียนบ้านธาตุ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ ทำปริมาณงานผ่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้มาอยู่บ้านแกอยู่สี่ปี ก็เกษียณอายุราชการที่โรงเรียนเดิมที่เคยเคยศึกษาอยู่ในชั้นประถมศึกษา เริ่มตั้งแต่รับราชการมา จนถึงเกษียณอายุราชการนั้นปรากฏว่าผลงานดีเด่นหลายผลงานเป็นที่ ภาคภูมิใจรางวัลเกียรติยศที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นทางด้านศาสนาสังคมการศึกษา แต่ที่ ภูมิใจมากๆนั้นภูมิใจที่สุดมีอยู่สองรางวัลคือรางวัลทางสังคมช่วยเหลือสังคม และทางพระศาสนา พระศาสนาที่ผู้ภาคภูมิใจก็คือรางวัลเกียรติยศเสาอโศกผู้นำศีลธรรม จากสมาคมส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ซึ่งลงนามโดยสมเด็จพระสังฆราช แต่ขณะนั้นสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเป็นผู้ลงนาม และรางวัลที่สองที่ภูมิใจมากที่สุดก็คือรางวัลที่ได้รับ การช่วยเหลือสังคม คืออาสาสมัครดีเด่นที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งเสียสละเป็นประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติ จากคณะกรรมการส่งเสริมการสวัสดิการสังคมแห่งชาติเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลักของการทำงานของผมคิดเสมอก็คือ ขยันซื่อสัตย์อดทน เมื่อจะทำงานสิ่งใด จะต้องทำด้วยความตั้งใจ และความสำนึกรับผิดชอบในงานนั้นๆ นอกจากจะพร่ำสอน ด้วยทางวิชาการแล้ว ก็ยังประพฤติปฏิบัติเป็นตัวอย่าง มีความกตัญญูรู้คุณ มีความสำนึกรับผิดชอบในหน้าที่ เมื่อได้รับมอบหมายภารกิจใด ก็จะต้องทำภารกิจนั้นให้ดี ที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยความซื่อสัตย์สุจริต การทำงานต่อผู้บังคับบัญชา ก็จะคิดเสมอว่า งานนั้นจะได้ท่าน แต่ความรู้จะได้ตัวเอง อันนี้คือหลักการทำงาน ในฐานะที่เป็นผู้ตาม ในฐานะที่เป็นผู้นำนั้น ผมคิดว่า เราเป็นหัวหน้า เป็นศีรษะ ถ้าศีรษะเคลื่อนไหว หางก็จะเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นประการใดๆก็ดี ที่จะสามารถสร้างองค์กรที่รับผิดชอบ ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองและมีการพัฒนา กระผมจะประพฤติเป็นตัวอย่าง ไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย ก็ยังเป็นห่วงเป็นใย เพราะว่าลูกศิษย์ก็คือลูกของเรา หน้าที่ของครูอาจารย์ก็คือทำหน้าที่ป้องกันศิษย์ในทิศทั้งหลาย ตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา แต่ละท่านแต่ละคนแต่ละรูป ก็มีปัญหาเฉพาะตัวหลายหลายรูปหลายคนก็มาปรึกษา มาสอบถามมาหาทางแก้ปัญหา ทั้งในคดีโลกและคดีธรรม ก็มีความห่วงใจ แนะนำเขาไปตามความรู้ความสามารถ ทีนี้ ในฐานะที่เป็นครู เราก็ถืออุดมการณ์ของของเราว่า เกียรติของครูนี้ สูงมีค่ายิ่ง สอนทุกสิ่งให้ศิษย์ล้วนสามารถ ทำให้เขาเป็นคนชาญฉลาด มารยาทพร้อมด้วยคุณธรรม ครูจะปลื้มใจเมื่อเห็นศิษย์ได้ เป็นโตใหญ่อย่างมีศักดิ์ศรี หัวใจครูปลื้มอิ่มเอมเปรมปรี ที่ไหนจะมีสุขไหนเทียมทัน อันนี้คือแนวคิดของผมผู้เป็นครู ความผูกพันกับลูกศิษย์ลูกหาเหมือนลูกๆ ความปลื้มใจก็ปลื้มใจมากครับ เมื่อได้ข่าวว่าศิษย์ สอบได้ หรือศึกหาลาเพศแล้วมีตำแหน่งแห่งหน้าที่ ก็อยากจะฝากข้อคิดไปยังลูกศิษย์ลูกหาทุกรูปทุกท่านนะครับ ก็ขออย่าให้ลืมวัดกลาง ฝากฝังมรดกตกทอด จากรุ่นสู่รุ่น ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญก็ตาม โรงเรียนบาลีโรงเรียนนักธรรมก็ดี ที่เคยเป็นศิษย์ของโรงเรียนของวัดกลางแห่งนี้นั้น ก็ขอความร่วมมือให้ลูกให้หลานทั้งหลายที่จะสืบอายุต่อไปนี้อย่าได้ละทิ้ง ฝากเอาไว้เพื่อเป็นการแสดงเจตนารมณ์ความกตัญญูรู้คุณ และมันจะเป็นการส่งเสริมความสงบสุขของสังคม และตัวอย่างที่ดีทางพุทธศาสนาต่อไป ขอขอบคุณครับ